บทที่สาม ร้านหลังมอ เปา ไปฟัดกับหมาที่ไหนมา พอผมก้าวเท้าเข้าร้านมา ก็ได้ยินเสียงเจ๊สอนร้องทักเสียงหลง เมื่อเห็นสภาพของผมที่เสื้อหลุดลุ่ยและมีเลือดไหลซึมออกมา บริเวณข้อศอกและเข่าเล็กน้อย เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ ผมได้แต่ยิ้มแย่ๆ แล้วตอบเจ๊สอนกลับไป ไปหลังร้านเลย เดี๋ยวให้ไอ้เหมียวทำแผลให้ เจสอนไล่ผมไปหลังร้านทันทีเมื่อผมเดินเข้าไปใกล้ๆกับเคาน์เตอร์ งั้นถ้าไอ้แฝดมา บอกมันหน่อยนะเจ้ว่าผมอยู่หลังร้าน ผมบอกก่อนจะเดินผ่านเคาน์เตอร์แล้วออกไปที่ประตูหลังร้าน ร้านเจสอนชื่อร้านหลังมอ เป็นร้านอาหารกึ่งบาร์เล็กๆ เพิ่งเปิดมาได้สามปี ผมก็เป็นหนึ่งในอดีตของพนักงานที่นี่ ช่วงนั้นจะเข้ามาทำงานวันพุธถึงวันเสาร์ เริ่มทำงานตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน สวัสดิการก็มีข้าวเย็นกินฟรี เงินค่าจ้างวันละสามร้อย แค่นี้ผมก็ถือว่าดีมากแล้วละ สำหรับเด็กกำพร้าที่ต้องมาใช้ชีวิตที่นี่คนเดียวอย่างผม ถือว่าแก้เหงาได้พอสมควร แต่งานสาขายุ่งขึ้นเรื่อยๆ เลยแบ่งเวลาทำงานไม่ได้แล้ว ผมย้ายเข้ามาอยู่กับยายที่นี่ตอนอายุสิบห้า เพราะพ่อแม่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ผมจึงถูกส่งให้มาอยู่กับยายที่ต่างจังหวัด และผมเพิ่งเสียยายไปตอนที่จะขึ้นปีหนึ่งด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด ผมตัดสินใจมาอยู่หอพักและเปิดบ้านของคุณยายให้คนเช่า ตึกแถวที่เป็นของพ่อกับแม่ ผมก็เปิดให้คนเช่าเช่นกัน จะให้ญาติพี่น้องไปทำต่อก็ไม่ได้ เพราะผมไม่มีญาติเลย เหมือนครอบครัวทางฝั่งพ่อจะตัดขาดกับพ่อไปแล้ว ตั้งแต่เกิดมา พ่อไม่เคยเอ่ยถึงญาติๆให้ผมฟังเลยสักครั้ง ส่วนญาติฝั่งแม่ก็อยู่ต่างประเทศกันหมด จะเหลืออยู่ก็แค่พี่ฝนที่อยู่กับสามีที่ไทย อืม เบาๆก็ได้เหมียว มันแสบ ผมส่งเสียงในลำคอออกมา เมื่อไอ้ท้องฟ้าหรือไอ้เหมียว ฉายาที่ผมตั้งให้มัน เมื่อมันเอาแอลกอฮอล์ล้างแผลให้ผม สมน้ำหน้ามึง กูบอกแล้วให้กูไปรับ มึงก็ยังดันทุรังจะมาเอง ทั้งๆที่ตาบอดตอนกลางคืน เฮ้อ มันดุผมออกมาอย่างอารมณ์เสีย เพราะก่อนหน้านี้มันโทรหาผมว่าจะไปรับที่หอ แต่ผมกลับปฏิเสธไป ถ้ามึงจะทำขนาดนี้นะ กูว่ากูทำเองดีกว่าวะ ผมแย่งสำลีในมือมัน เอาไปทิ้งก่อนจะเอาอันใหม่มาทำแผลต่อ ด้วยสีหน้างอนๆ ทำให้มันรู้ไปเลยว่ากูงอน กูงอน ง้อกูด้วย พอทำแผลเสร็จมันก็ยังไม่เอ่ยปากง้อเลย ผมจึงหันหน้าไปหามัน แต่กลับเห็นสีหน้าของคนที่อยู่ข้างๆติดจะหงุดหงิดนิดหน่อย นี่มันจะหงุดหงิดอะไรของมัน ผมสิ ที่เป็นฝ่ายต้องหงุดหงิด พอเห็นแบบนั้นเลยอดไม่ได้ที่จะถามออกไป เป็นอะไร ผัวเก่าตามรังควาน ฮะ ผัวเก่า ใคร ทำไมกูไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่ามึงมีผัว มันเป็นเรื่องที่โคตรจะน่าตกใจมากสำหรับผม ไอ้เหมียวที่เป็นผู้ชายตัวสูงหุ่นล่ำหน้าคมผิวเข้ม ตาเรียวสองชั้นออกจะดุหน่อยๆเนี่ยนะ มีผัว อืม ก็ไอ้ห่าหมีขาวนั่นแหละ พูดแล้วก็โมโห ไอ้เหมียวพูดเสียงขึ้นจมูกอย่างติดหงุดหงิด อ๋อ ผมทำได้แค่พยักหน้ารับรู้เบาๆเมื่อนึกออก เหมือนจะเคยได้ยินมันพูดถึงชื่อนี้อยู่ในช่วง ม ห้า แต่ผมก็เลือกที่จะไม่ถามต่อ เพราะถ้ามันอยากเล่ามันก็จะเล่าเอง ไอ้เปา เป็นไงบ้างวะ ก่อนที่เราจะได้คุยอะไรกันไปมากกว่านี้ ไอ้เต้ ไอ้ตาม ก็โผล่หน้าเข้ามาที่หลังร้านด้วยสีหน้าตื่นตกใจ ไม่เป็นอะไร ได้แผลนิดหน่อย ผมตอบก่อนจะยกข้อศอกที่มีแผลให้พวกมันดู นั่นไง ทำเก่งปั่นจักรยานมามืดๆคนเดียว เป็นไง ได้แผลเลยไหมล่ะ ไอ้เต้เฉ่งผมไปอีกที ทำไมไม่รอ ฮ่าฮ่า เอานะ เอานะ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนี่ แค่แผลเล็กๆเอง ผมได้แต่ส่งยิ้มแห้งๆให้พวกมันไป เข่าล่ะ ไอ้ตามชี้ไปที่เข่าที่ยังไม่ได้ทำแผล เออ ไม่ต้องทำหรอก เดี๋ยวไปทำที่ห้องเอา ไปกินข้าวดีกว่า ปะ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  ผมบอกปัดไป ก่อนจะลุกขึ้นยืน แล้วดันหลังให้พวกมันทั้งสองออกไปจากหลังร้าน เจเจ กับข้าวพร้อมยังครับ พอพวกเราออกมาจากหลังร้านแล้ว ผมก็รีบร้องเรียกหาเจสอนเลย เพราะหิวมาก นู่น เตรียมให้แล้วที่โต๊ะประจำ เจสอนบุ้ยปากไปที่มุมหนึ่งของร้านในขณะที่คิดเงินให้ลูกค้าอยู่หน้าเคาน์เตอร์ ผมหันไปมองมันเป็นที่ประจำที่พนักงานในร้านใช้ทานข้าว หากเสร็จสิ้นจากการทำงานและไม่รบกวนลูกค้าด้วย เนื่องจากอยู่ห่างไกลจากโต๊ะอื่นๆพอสมควร ขอบคุณครับ ผมยกมือไหว้ท่วมหัวก่อนจะเดินนำไอ้เต้ไอ้ตามไปที่โต๊ะประจำ ว้าว มีแต่ของโปรดกูทั้งนั้นเลย หลังจากเปิดดูอาหารสี่อย่างที่เจ๊แกเตรียมไว้ ก็อดไม่ได้ที่จะน้ำตาคลอ ไม่ว่ายังไง เจ๊สอนแกก็เป็นคนที่ไอ้เปาเลิฟที่สุดในตอนนี้อะนะ ต้มยำตีนไก่ ต้มข่าไก่ ไก่ทอดสมุนไพร ไก่ทอด ไอ้เต้เอ่ยชื่อเมนูขึ้นมาทีละอย่าง เมื่อเห็นว่ากับข้าวที่วางอยู่บนโต๊ะนั้นมีแต่ของที่ผมชอบ กูเชื่อละ มึงลูกรักเจสรตัวจริง มันบ่นออกมาอย่างเซ็งๆ แล้วพวกเราก็กินข้าวกันไป ไม่มีใครคุยกันเลย เพราะว่าหิวมาก หิวจนไส้จะขาดแล้ว ที่ผมปฏิเสธจะทำแผลที่เข่าก็เพราะเหตุนี้ด้วย นอกจากเส้นก็มีแค่ไก่นี่แหละที่มึงชอบ ไอ้เต้ได้แต่ส่ายหัวช้าๆ เมื่อเห็นผมเขมือบทุกอย่างลงท้องอย่างรวดเร็ว แน่นอน ผมเลิกคิ้ว พร้อมยักไหล่ให้มันจึ๋งนึงหลังจากดื่มน้ำเสร็จ ทำไมถึงล้ม แหม อยากรู้จังเลย ไอ้เรื่องที่ทำให้เพื่อนขายหน้าเนี่ย ผมได้แต่บ่นในใจเบาๆ ก่อนจะตอบไอ้ตามไป หมาตัดหน้าจักรยาน พอพูดถึงเรื่องนี้มันก็น่าโมโหนัก หมา ไอ้ขาวเหรอ ตาม เปล่า ไอ้ดำนะ ไอ้ดำ หมาประธานหอน่ะเหรอ เต้ ผมได้แต่พยักหน้าขึ้นลง มึงไปทำอีท่าไหนมาล่ะ ไอ้ดำออกจะเชื่องขนาดนั้น ก็ หนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้ หลังจากซิ่งจักรยานออกมาก่อนไอ้แฝดได้ ผมก็ลืมไปว่าตัวเองไม่มีไฟหน้ารถ พอจะเอามือถือมาเปิดให้ความสว่าง กลับพบว่าแบตมันหมดไปแล้ว เปิดยังไงก็เปิดไม่ติด ไอ้เราก็ไม่ค่อยถูกโฉลกกับความมืดสักเท่าไหร่ พอมืดทีไร ตาก็จะฝ้าฟาง มองไม่ชัดทุกที บางครั้งก็เป็นโรคหลงทิศด้วย เมื่ออยู่ในความมืดและที่ที่ไม่คุ้นเคย พอคิดไปคิดมา ความคิดมันก็ค่อยๆออกทะเลไปทีละนิด กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุบ้างละ ไอ้ขาวตัดหน้าบ้างละ มีงูอยู่ข้างทางบ้างละ แต่ส่วนลึกในหัวกลับมีสิ่งหนึ่งที่กลัวที่สุด มันเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ก็ในมอน่ะ มีประวัติน้อยเสียที่ไหนล่ะ ยิ่งคณะผมนะ อยู่หลังสุดติดกับป่ากับแม่น้ำ พอจะได้สะดวกต่อการเรียนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ในระหว่างทางกลับหอพักก็จะเต็มไปด้วยป่ากล้วย ป่าปาล์ม ผลไม้และไม้ดอกนานาชนิดที่ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวเลยทีเดียว พออยู่คนเดียว มันก็เริ่มจะมีความคิดฟุ้งซ่าน เลยต้องร้องเพลงเพื่อทำให้ตัวเองไม่คิดออกไปทะเลมากกว่านี้ มื้อนี้มีดอกไม้อ้ายเก็บเอามาฝาก พอร้องได้ท่อนหนึ่งก็มองรอบๆทีนึง แล้วค่อยๆปั่นจักรยานช้าๆ ปั่นเร็วไม่ได้ มองไม่ค่อยเห็น แว่นก็ไม่ได้ใส่ ข้ามมาแต่ฟากโคกท่งดงบักอี เสียงลมพัดแผ่วเบาทำให้ต้นไม้เอนไหวไปมา ใบไม้ข้างทางเสียดสีกันดังหวีดหวิว ทำให้ผมอดที่จะจินตนาการไม่ได้ ทำให้ต้องเพิ่มการแหกปากร้องเพลงให้ดังขึ้น แรงที่ใช้ปั่นจักรยานก็เพิ่มขึ้น หมายเอามาฝากต้อนอ้อนสาวผู้งามขำ หลังจากตัดสินใจแหกปากร้องเพลงเสียงดังลั่น ผมก็เริ่มที่จะออกแรงปั่นจักรยานขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ หวังว่าจะออกไปจากบริเวณนี้ได้เร็วๆ จากคนตัวดำที่ฮู้ว่าสิทธิ์ฮักแทบบ่มี เพลงเงาะแก้วสาวโดยเบียร์ พร้อมพงษ์ เอ้ย หลังจากหลับหูหลับตาปั่นจักรยานและแหกปากร้องเพลงดังลั่นแล้ว ก็นึกว่าตัวเองจะรอด พอมองดูดีๆ ก็เจอเข้ากับดวงตาสีน้ำตาลอมแดงเด่นชัดอยู่ข้างหน้า พร้อมทั้งแสงสีเขียวเรือนราง ทำให้ใจของไอ้เปาตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม มือไม้แข็ง จะเบรกก็เบรกไม่ทัน รถเลยพุ่งใส่ฟุตบาทที่อยู่ตรงหน้า ก่อนที่จะโครม โอ๊ย รถพุ่งชนเข้ากับฟุตบาทข้างทาง ทำให้ผมกระเด็นออกมาจากรถลงมากระแทกกับพื้นอย่างแรง ทำให้ได้แผลที่เข่าและศอกมานิดหน่อย พอมองให้ดีแล้วมันเป็นทางโค้ง มีหมาสีดำสูงแค่น่อง สวมถุงเท้าสีเขียวเรืองแสง ผูกผ้าพันคอสีเดียวกัน ตาสะท้อนในความมืดสีน้ำตาลอมแดง มันยืนอยู่ข้างทาง ผมที่มัวหลับหูหลับตาปั่นจักรยานนั่นแหละ ที่หันหน้าจักรยานจะมาชนมัน แผลบแผลบ งิ้งงิ้งงิ้ง ผมตกตะลึงอยู่พักนึง ก่อนจะได้สติกลับมา พอสัมผัสแฉะๆที่ข้างแก้ม <laughs> เอาน่า กูไม่เป็นอะไรหรอก ผมดันหน้าไอ้ดำให้ออกห่างจากใบหน้า ถ้าไม่ดันมันออกตอนนี้ก็กลัวว่าน้ำลายจะเต็มหน้าซะก่อน งิ้งงิ้งอืม มันยังคงร้องหงิงงิงพร้อมกระดิกหางไปมาอยู่อย่างนั้น ก่อนที่จะได้ยินเสียงดังเหมือนมีคนเดินเหยียบใบไม้ดังเข้าหู ห้องห้องห้อง พอได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ในป่ากล้วยข้างทาง ก็ทำให้ไอ้ดำเห่าขึ้นมา ผมที่เห็นดังนั้น ก็ไม่ควรนั่งอยู่กับที่เลยตัดสินใจลุกขึ้น เป็นอะไร ก่อนที่ผมจะลุกขึ้นได้ ก็มีคนมาพยุงแขนข้างนึงช่วยให้ผมได้ยืนขึ้นอย่างมั่นคง แล้วเอาจักรยานที่ล้มอยู่ขึ้นให้ผมด้วย แสงจากไฟฉายที่อีกคนถืออยู่ มันทำให้ผมได้เห็นหน้าคนตรงหน้าได้ชัดเจนขึ้น เขาเป็นผู้ชายที่ตัวสูงมาก จนผมต้องเงยหน้าขึ้นไปมอง นัยน์ตาคมเข้มที่ออกจะดุหน่อยๆ ตาสองชั้น คิ้วหนาเข้ม จมูกโด่งเป็นสันสวย ปากบางเป็นทรงกระจับนิดๆ พอมองรวมๆแล้ว เหมือนไอ้ฉายเลยอะ เจ็บตรงไหน มันถามขึ้นหลังจากเอาจักรยานผมขึ้นมา ก่อนจะจับผมยกแขน ยกขา พลิกหน้า พลิกหลัง สำรวจรอบๆตัว มีแผลที่ศอกกับเข่า เดี๋ยวไปทำแผลที่ห้องพยาบาล มันพูดขึ้น พร้อมทั้งใช้มือข้างซ้ายจับตรงแฮนด์จักรยาน เพื่อเข็นรถจักรยานของผม มืออีกข้างก็แบกเครือกล้วยขึ้นบ่าไปด้วย ทั้งเข็นจักรยานทั้งแบกเครือกล้วยไปพร้อมๆกัน มันต้องแข็งแรงขนาดไหนวะ ตามมาสิ มันหยุดยืนเมื่อไม่เห็นผมตามไป กูจะออกไปข้างนอก ผมบอกมันก่อนที่จะเดินไปเอาจักรยานจากมัน แต่มันก็ไม่ให้ เราทั้งสองเลยยื้อยุดกันไปมา อย่าดื้อ มันพูดขึ้นมาเสียงดุ มึงนั่นแหละ เอาจักรยานกูมา ปล่อย ผมยังคงยืนยันคำเดิม แล้วออกแรงดึงเพื่อเอาจักรยานคืนมา แต่ออกแรงมากเกินไปบวกกับคนตัวสูง ปล่อยมือพอดี ทำให้ทั้งคนทั้งจักรยานล้มลงไปกองกับพื้น เอ้ย มึงจะปล่อยมือทำไม ผมโวยวายขึ้นมาอย่างหงุดหงิด ที่มันปล่อยมือโดยไม่บอกไม่กล่าว มึงบอก มันก้มลงมาช่วยยกจักรยานขึ้นจากตัวผม ไอ้ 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 ช่างเถอะ ผมบอกปัดไปก่อนที่จะลุกขึ้นจากพื้น แย่งจักรยานมาจากมือมัน แล้วรีบปั่นหนีออกจากหลังหอ ตรงไปที่ร้านหลังมอทันที เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละ ผมเล่าไปด้วยอารมณ์ที่ยังไม่คงที่เท่าไหร่นัก เมื่อนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ไปทำแผลที่เข่าให้เสร็จเถอะ เดี๋ยวติดเชื้อแย่ ไอ้ตามพูดขึ้นอย่างเป็นห่วง มันเป็นประโยคที่ยาวมากตั้งแต่รู้จักกันมา ไม่ละ กลับเลยดีกว่าดึกแล้ว พวกมึงจะได้ทำงานด้วย กูก็จะไปเคลียร์งานที่เหลือ ผมพูดจบ พวกเราก็ลุกขึ้นไปจ่ายเงินก่อนจะกลับหอกัน โดยที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์กลับกับไอ้เต้ ส่วนไอ้ตามก็ปั่นจักรยานของผมกลับหอ เฮ้ย ทำไมวันนี้ถึงได้ยาวนานขนาดนี้ เป็นวันที่หนักและวุ่นวายสุดๆเลย